ไม่มีแล้วมั้ง
สมาชิกที่ว่าก็คือ แปดสิบสามเนี่ยนะฮะแล้วแล้ว ที่ผ่านมาจริงอันนี้จริงอยู่ แต่ว่าไอ้ราคาส่งออกโอ้โหมันเป็นทองคำเลยนะ
สองนะครับเรื่องการรวบรวมได้นะครับก็คือ ก็คือรวบรวมส่งห้าง
ห้าฮะก็ ไร่นึงก็ได้สองตัน ครับนี้เนี่ยกี่ปีแล้วครับเนี่ยทำทำมาตรงนี้
ทั้งประเทศไทยหรือว่าเยอะอ่า
หรือว่าเฉพาะ
เฉพาะกลุ่มของเราครับที่มารับซื้อของกลุ่มครับปกติ
เคยกินผลมงผลไม้เป็น ยาล้างคอหลังกินข้าวเอาไว้ก่อนถ้ามันถึงเวลามันแก่จัดแล้วเนี่ยมันอยู่ได้อีกวันสองวันมันก็ขายไม่ได้แล้ว
มันก็เปลี่ยนสภาพ
ไปแล้วใช่ คาอยู่เต็มหมด
แต่ไข่แต่ไข่แก้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
หรือจะเอาสีทองสีทองอยู่ฝั่งนู้น
ครับเอาสีทองดีกว่า
สีทองอยู่ฝั่งนู้น เปิดเปิดไปดิ เปิดไปก็ได้
คือเลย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 
เลย เดินไปเลยเดินไปเลย
ตัวนั้นนั้นนั้นไม่แก้ไหม
ต้องไปแก้ที่สำนักงาน
เก็บผ้าถุงบอกคือ
และน้องไม่ได้เอามาด้วย
เขามีรายชื่อเขาแจกเขาเลยให้ผู้ว่าแจกให้
ว่าเดี๋ยวตรงนั้น
นี่มาดูนี่
ต้องเอาไปใส่มือท่าน
ที่ผมให้ให้ผมหมู่บ้านเนี่ยเขารายงานผู้ว่าเลยเด้ ผมบอก